ตีนยัน ดีโด้กดลงครับ โดโด้กอดคอ โดโด้กอดคอ ตีนยันครับ ตีนยันออกไป โดโด้ต่อยซ้าย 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 โดโด้กดลง โดโด้ตีนถีบ โดโด้ตีนถีบมา กอดคอตีนถีบ ดีโด้เจาะยางครับ ดีโด้เจาะยาง โดโด้ตีนถีบ ดีโด้ตีนถีบ ดีโด้ตีนถีบ กอดคอตีนถีบนะครับ แต่ดีโด้ยังขยันครับ ดีโด้ยังขยันเจาะยาง เจาะยางหน้าครับ โอ้ โดโด้ตีนถีบออกมา ตื้อมาครับ เจ้าดีโด้ตื้อมาครับ กอดคอไว้ โดโด้ โดโด้ โดโด้ตีนถีบออกมาอีกรอบหนึ่ง กอดคอ กอดคอตีนถีบ ดีโด้ขยันมากครับ เจาะยางหน้า เจาะยาง กดไว้ครับ กดไว้ตีเข่า โดโด้ตีนยันอีกรอบหนึ่ง โดโด้ตีนยันอีกรอบหนึ่ง โดโด้เจาะขาขวา ดีโด้ถอยออกมาตั้งหลักครับ เจ้าดีโด้ถอยออกมาตั้งหลัก ถอยออกมาเข้ามุมครับ เจ้าดีโด้เข้ามุม เจ้าโดโด้ก็ดูเชิงนะครับ ยังไม่มีฝ่ายไหนลุกก่อนครับ ฝ่ายไหนจะลุกก่อนนะครับ ดีโด้ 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 ไปแล้วครับ ลงเวทีทั้งคู่เลย